ใช่แล
ไหนดูดิเลขสี่ใครตัวใหญ่ที่สุดเลยขอดูหน่อยเลขสี่ใครตัวใหญ่ที่สุดเลยอุ้ยสี่ครูแววใหญ่สุดเลยเอาสี่ของครูแววใหญ่เอามิโกะก็ใหญ่ด้วยเหรอ
้ว ทำยังไงคะสี่ทำยังไงคะ สี่ตัวใหญ่มากเลย
แต่เป็นสัตว์อะไรล่ะเป็นตัวอะไรดีเอ่ย
ตัวอะไรเนี่ย ฮึบ นกกระยาง นกกระยางยืนขาเป็นเลขสี่เลยใครยืนขาเป็นเลขสี่ได้บ้างคะเนี่ย
ป้าผม
ยืนเป็นขาเลขสี่เลย
แม่เกาะได้ด้วยนะ
มิโกะทำได้ด้วยเหรอลูก
ว่าพ่อไม่เกาะเอ้ย
เหมือนพ่อมิโกะเลยโอ้เลยเหรอ
แม่
พ่อตลอด
เออ
ชอบไหนเลขสี่มาแล้วเลขสี่มาแล้ว
เหมือนพ่อมิโกะเลย
โอ้ สี่บิน มาโชบหรือกลับบ้านละ
ตื่นเต้น
อ้าว เลขสี่มาเร็วไปเร็ว
หนู
อ้าวเลขสี่ไปแล้ว
ตามหาเลขต่อไปต่อ
เลขสี่เขาอะอยากรู้ว่าในไข่คืออะไรเขาก็เลยตามยีราฟตามเป็ดตามช้างไปเป็นอะไรเอ่ยหนึ่ง สอง
สาม สี่
เก่งมากเลย
ต่อไปห้า
ต่อไปห้าใช่ใช่ใช่
จะเป็นอะไร
เป็นเลขห้าตัวอะไรเนี่ยตึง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 
โอ้
สิง
สิงโต
ใช่เหรอ
ใช่ คือปากสิงโต
สิงโต อ้าปากกว้างนะ
เสียงสิงโตดุ
ห้าเลยมันห้า
สิงโตทำเสียงไงคะ
น่ากลัว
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 ไม่ไม่กลัว
โอ้มัน
ไม่กลัว ไม่กลัวกัดหรอกไม่กลัวกัด
สิงโตเป็นเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขห้าเลขห้าอยู่ที่ อยู่ที่แม่ตุลหรือที่แม่พึ่ง
อาทายซิอยู่ที่ใครเอ่ย